รำวงรำวงปลูกผัก ปลูกผักปลูกผักสวนครัว รดน้ำพรวนดินให้ทั่ว รดน้ำพรวนดินให้ทั่วปลูกผักสวนครัวปลูกถั่วฝักยาว รำวงรำวงปลูกผัก ปลูกผักปลูกผักสวนครัว รดน้ำพรวนดินให้ทั่ว รดน้ำพรวนดินให้ทั่วปลูกผักสวนครัวปลูกถั่วฝักยาว
สวัสดีครับ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลลาดสวายสองทุกท่าน ผมนายชันชัยจอกทอง ครู ได้รับผิดชอบโครงการเศรษกิจพอเพียง สำหรับวันนี้จะมาเผยแพร่และนำเสนอ ความรู้เกี่ยวกับโครงการเศรษกิจพอเพียง ให้กับคุณครูบุคลากร ทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลลาดสวายสองและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลาดสวายสามกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปรู้จักหลักการและเหตุผลกันก่อนนะครับ
ความเป็นมาของปรัชญาของเศรษกิจพอเพียง เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาท แก่นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทรงเน้นความสำคัญของการพัฒนาประเทศ ซึ่งจะต้องสร้างพื้นฐานคือ ความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยวิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ต้องถูกตามหลักวิชาการ และในวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทรงมีพระราชดำรัสเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย ทรงเน้นพอมีพอกินอีกครั้ง หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงค้นคว้าทดลองอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ทรงเผยแพร่ทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียง ในขณะนั้นประเทศไทยได้ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยมุ่งเน้นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาประเทศให้ก้าวไปสู่อุตสาหกรรมเป็นหลัก เงินลงทุนส่วนใหญ่เป็นเงินกู้จากต่างประเทศซึ่งจำเป็นต้องชำระหนี้ด้วยการส่งสินค้าออกทางการเกษตรเป็นผลให้มีการขยายพื้นที่เพาะปลูกพื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายลง ผลที่ตามมาคือเศรษฐกิจของประเทศขยายตัวไปอย่างรวดเร็วขณะที่การจ้างงานไม่ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับการขยายตัวของผลผลิตทำให้ประชากรส่วนใหญ่ที่ยังคงมีอาชีพเกษตรได้รับผลกระทบ ในขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างการกระจายรายได้เพิ่มขึ้นโดยที่ภาคอุตสาหกรรมมีอัตราการขยายตัวสูงกว่าภาคเกษตร ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นและจากพระราชดำรัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายสุดท้ายในการสร้างความพออยู่พอกินให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ยากไร้ในชนบทดังนี้ หนึ่ง ปรับแก้สภาพทางกายภาพของพื้นดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก สอง เน้นความสามารถในการพัฒนาและใช้เทคโนโลยีโดยเน้นความประหยัดแต่ถูกหลักวิชาการ สาม ส่งเสริมการผลิตที่หลากหลายเพื่อลดความเสี่ยงและช่วยให้เกิดกระแสรายได้ที่เหมาะสม สี่ ส่งเสริมสถาบันหรือองค์กรของเกษตรกรเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา ห้า ส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชวาทเตือนผู้ที่เกี่ยวข้องในขณะนั้นให้มีความรอบคอบและอย่าตาโตจนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงเป็นที่มาของพระราชดำรัสที่ว่าการเป็นเสือนั้นไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้ให้มีพอเพียงกับตัวเอง พร้อมกันนั้นทรงอธิบายต่อว่า คำว่าพอเพียงมีความหมายกว้างขวางกว่าความสามารถในการพึ่งตนเองหรือความสามารถในการยืนบนขาของตนเองเพราะความพอเพียงหมายถึงการที่มีความพอคือมีความโลภน้อยเมื่อโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยถ้าประเทศใดมีความคิดนี้มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียงหมายความว่าพอประมาณซื่อตรงไม่โลภอย่างมากคนเราอาจจะสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้แต่ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกอาชีพไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะภาคเกษตรกรรมเท่านั้นแต่เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรและตัวอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองการรู้จักพอประมาณการมีเหตุผลในการตัดสินใจ รู้ว่าทำไมถึงทำ ทำอย่างไร ทำแล้วจะได้อะไร การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีคือความสามารถในการป้องกันและแก้ไขปัญหาวิกฤต และที่สำคัญคุณธรรมนำความรู้คือความซื่อสัตย์รับผิดชอบเสียสละและการยอมรับเทคโนโลยีรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างสมดุลเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชีวิตที่ขับเคลื่อนตนเองครอบครัวชุมชนสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมให้ก้าวไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงหรือพอมีพอกินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยทรงพระราชทานแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักในความสำคัญสำหรับนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาที่เน้นการพึ่งพาตนเองโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถครอบคลุมภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมตลอดการดำเนินชีวิตของพสกนิกรทุกกลุ่มอาชีพซึ่งพระองค์ได้ทรงทดลองจนที่ประจักษ์ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่มีความเหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของคนในสังคมปัจจุบันและอนาคต จากเอกสารในการประชุมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับเศรษฐกิจพอเพียงสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งได้ประมวลกลั่นกรองจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพระราชทานในโอกาสต่างๆรวมทั้งพระราชดำรัสต่างๆที่เกี่ยวข้องได้กล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียงไว้ดังนี้ ความหมายเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง หมายถึงความสามารถของชุมชนเมือง รัฐ ประเทศ หรือภูมิภาคหนึ่งๆ ในการผลิตสินค้าและบริการทุกชนิด เพื่อเลี้ยงสังคมนั้นๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยต่างๆ ที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ เศรษฐกิจพอเพียงในระดับบุคคลนั้น คือความสามารถในการดำรงชีวิตได้อย่างไม่เดือดร้อน มีความเป็นอยู่อย่างประมาณตน ตามฐานะ ตามอัตภาพ และที่สำคัญ ไม่หลงไหลไปตามกระแสของวัตถุนิยม มีอิสรภาพ เสรีภาพ ไม่พันธนาการอยู่กับสิ่งใด หากกล่าวโดยสรุปคือ หันกลับมายึดเส้นทางสายกลางในการดำรงชีวิตหลักเพื่อการพึ่งตนเอง ด้านจิตใจ ทำตนให้เป็นที่พึ่งตนเอง มีจิตสำนึกที่ดี สร้างสรรค์ให้ตนเองและชาติโดยรวม มีจิตใจเอื้ออาทร ประนีประนอม เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ด้านสังคม แต่ละชุมชนต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายชุมชนที่แข็งแรงและเป็นอิสระ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีหลักพิจารณาอยู่ห้าส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง กรอบแนวคิด เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตและปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤตเพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนา ส่วนที่สอง คุณลักษณะ เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับ โดยเน้นการปฏิบัติบนทางสายกลางและการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน ส่วนที่สาม คำนิยาม ความพอเพียงจะต้องประกอบด้วยสามคุณลักษณะพร้อมๆกัน ดังนี้ ความพอประมาณ หมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล ส่วนที่สี่ เงื่อนไขการตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้น ต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน กล่าวคือเงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลักการและเหตุผลคุณครูหลายท่านหรือบุคลากรหลายๆท่าน อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว หรือค่อนข้างคุ้นกันอยู่แล้วหรือหลายๆท่านก็อาจจะ ได้มีการ ปฏิบัติอยู่บ้างแล้ว ดังนั้นโรงเรียนอนุบาลลาดสวายสองจึงเล็งเห็นความสำคัญของการดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงจึงจัดดำเนินการโครงการเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นเพื่อให้เด็กนักเรียนได้รู้จักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงการปฏิบัติตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงง่ายๆและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและการปฏิบัติตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ง่ายๆได้ สอง เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักวิธีการปลูกพืชผักสวนครัววิธีการปลูกพืชสมุนไพรง่ายๆ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สาม เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลลาดสวายสองและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลาดสวายสาม นำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครับผมเชื่อว่า คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาหลายๆท่านนะครับก็มีการนำ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของท่านอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ผมก็มี คลิปมาแลกเปลี่ยน เสริมเพิ่มเติม มาให้ท่าน ได้ดูกัน นะครับเพื่อจะนำไปใช้ ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่านเพิ่มเติม ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับหรือท่านใดได้นำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว อย่างเช่นการ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนการสอน หรือว่าการประยุกต์ใช้ต่างๆหรือว่าการจะ ปลูกพืชผักสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือเป็นที่โรงเรียนต่างๆผมก็ขอภาพในส่วนต่างๆนั้นเพื่อประกอบแนบในกิจกรรมของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ และในช่วงท้าย ผมมีคลิปเกี่ยวกับการปลูกผัก และการทำเศรษฐกิจพอเพียง มาให้คุณครูและบุคลากรทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ